สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ อู่รุญเจริญการช่างครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โอ้เขากำลังขึ้นกระบะ ตัวนี้น่าจะเป็นกระบะขึ้นรถฉีดยาครับ โอ้ รับต่อครับ จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดครับนี่ ใส่กับรถ อ่ารถกระบะสี่ล้อครับ เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู ตัวนี้ก็เป็นกระบะเทรลเลอร์ ของสิบล้อ นี่ จะใช้เป็นเหล็กสอดนะ คลิปนี้พามาดูรถตีดินนะ แต่แวะมาดูก่อน โอ้ ใช้หน้าห้าหน้าหกเลยนะ เอาคลิปนี้มาชมรถตีดิน ช่าง กำลังทำสีโอ้หางขึ้นเองเลย อันนี้ช่างสีเหรอ
ที่กลางทุ่น แปะรออย่างเดียว
อ๋อ นี่แปะ แปะรอ เดี๋ยวรอชมครับ อู่รุญเจริญการช่าง คันนี้เป็นตัวเดินแมงป่องครับ ตอนเลอร์สิบ สิบสองลูก บนสองลูก ใช้เครื่องยนต์ที่สิบเอ็ด โอ้ ที่สิบเอ็ด ตัวแอร์ เดี๋ยวก็ทำภายในติดฟิล์ม โอ้ ใส่อินเตอร์ด้วย อู้สามนิ้วเลยท่ออินเตอร์ เรามาดูช่างอ้ำกันหน่อย ช่างอ้ำโมนิฟาย ช่างอ้ำบรรลัยยนต์ อู้
หยุดยัง
หยุด
อ้าววันนี้ไม่ได้มาหรือหยุดเอง
สวยจัดเลย ตู้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอชม อันนี้อันนี้รถรถตีหรืออะไรนะ
เกี่ยว
อ๋อ เดี๋ยวรอชมครับ อันนี้ต้องต้องเติมลวด โอ้ นี่ไม่ต้องใส่แว่นเลยนะ อันนี้มือระดับพระการแล้วครับ ขั้นเทพแล้ว
ไม่เนียนเลย
แหมแจ๋วเลย เดี๋ยวรอชมครับเนี่ย คันนี้ อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะส่ง เอ่อ นครสวรรค์ครับ ไปเป็นหนุ่มนครสวรรค์ เดี๋ยวเราไปเล่นกับทีมงานเขาหน่อย อันนี้อะไรมาน่ะ
ท่อไอเสีย
อ๋อ
ท่อไอเสียเดินได้เดิน
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวต่อปลายออกครับ ต้องรอชมครับ โอ้ มาแล้วครับนี่ ใบแท็ก ใส่คันนี้แหละครับเนี่ย รอชมครับ เดี๋ยวไปดูช่างสีนิดนึง อันนี้ก็บันไดครับ บันไดของรถกระบะเทรลเลอร์ ช่างสี เราอยู่ห่างแล้วกัน อันนี้ก็เริ่มเช็ครถขึ้นนานาปี ขึ้นอีสาน ทำสีรองพื้นอยู่ครับ โอ้เขาลื้อออกหมดเลยอ่ะ โอ้ อ่ะ คลิปนี้พามาเล่นครับ มาอัปเดตว่าถึงไหนแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ